สวัสดีค่ะเด็กๆ คุณนีเองค่ะ วันนี้คุณนีจะมาสอนวิชาวิทยาการคำนวณป .1 ค่ะ ค่ะ จากคาบที่แล้วนะคะ เราได้ศึกษาเนื้อหาในบทที่ 9 ทุ่งข้าวรวงทอง และทำแบบฝึกหัดท้ายบทที่ 9 กันไปแล้วนะคะ คาบนี้นะคะเราจะมาทำแบบฝึกทักษะในบทที่ 9 ในกิจกรรมที่ 9.1 หุ่นยนต์เลขาคณิตกันค่ะ เด็กๆมีแบบฝึกทักษะกันหรือยังคะ ถ้ามีแล้ว เปิดบทที่ 9 ทุ่งข้าวรวงทองเลยค่ะ A อยู่หน้าไหนนะคะ ถูกต้องแล้วค่ะ อยู่หน้า 50 ค่ะเด็กๆ ค่ะ กิจกรรมที่ 9.1 หุ่นยนต์เลขาคณิตค่ะ คำชี้แจง ให้นักเรียนนำรูปเลขาคณิตที่ครูแจกให้ มาต่อเป็นรูปหุ่นยนต์ตามจินตนาการ จากนั้นวาดภาพหุ่นยนต์ลงในกรอบด้านล่าง และใช้โปรแกรมกราฟิกวาดรูปตามที่ออกแบบ บันทึกไฟล์เป็นชื่อหุ่นยนต์ตามด้วยนามสกุลของนักเรียน ค่ะ ในการเรียนออนไลน์ครั้งนี้นะคะ ครูจะให้นักเรียนทำแค่การออกแบบหุ่นยนต์เท่านั้น หลังจากนั้นถ้าเราเจอกันเราถึงจะมาทำไฟล์โปรแกรมที่เป็นโปรแกรมกราฟิกในการวาดรูปกันนะคะเด็กๆคำว่ารูปเลขาคณิต เป็นยังไงนะคะ รูปอะไรเอ่ย เด็กๆจำได้ไหมคะ ถ้าจำไม่ได้ ครูมีตัวอย่างให้นะคะ เด็กๆจะเห็นนะคะว่าในหนังสือแบบฝึกทักษะของเด็กๆนะคะ จะเป็นใบงานในรูปสี่เหลี่ยมแบบนี้ แล้วด้านล่างจะให้เขียนชื่อหุ่นยนต์ลงไป นั่นหมายความว่าให้เด็กๆวาดรูปลงไปในกระดาษสีขาวและเขียนชื่อหุ่นยนต์ที่ออกแบบไว้นะคะ ค่ะ รูปเลขาคณิตนะคะ ที่ครูนีมีให้เด็กๆก็คือรูปสี่เหลี่ยมค่ะ ทั้งหมดสี่เหลี่ยมจัตุรัสทั้งหมด4ขนาด รูปวงกลมค่ะ มีทั้งหมด4ขนาดเช่นกัน รูปสามเหลี่ยมมี4ขนาดค่ะ รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะ มีทั้งหมด3ขนาด และรูปห้าเหลี่ยมค่ะ มีทั้งหมด4ขนาดเหมือนกันนะคะ เด็กๆพอจะนึกออกไหมคะว่าเราจะนำรูปเลขาคณิตพวกนี้ไปทำเป็นรูปหุ่นยนต์ได้อย่างไร อ่ะ ไม่เป็นไรนะคะ คุณนีมีตัวอย่างให้ดู ตัวอย่างก็คือ วงกลมเป็นรูปหัว วงกลมเล็กเป็นรูปตา ว่าแต่วงกลมใหญ่ๆเนี้ยค่ะ เป็นวงกลมขนาดไหนนะคะ อ่ะ เด็กๆดูนะคะ วงกลมใหญ่เนี้ยค่ะ เป็นวงกลมที่อยู่ในขนาดแรก วงกลมตาเป็นวงกลมที่อยู่ในขนาด สุดท้ายนะคะเล็กสุด แต่ทำไมถึงเป็นสีดำเหตุผลที่เป็นสีดำเพราะเราระบายสีลงไปค่ะเด็กๆต่อไปค่ะปากนะคะปากเป็นรูปสามเหลี่ยมค่ะ เอ๊ะทำไมรูปสามเหลี่ยมครูนีด้านแหลมอยู่ด้านบนแต่ทำไมในหุ่นยนต์ถึงอยู่ด้านล่าง เราก็วาดรูปกลับด้านสิคะถูกไหมคะเด็กๆไม่ยากเลยเห็นไหมคะต่อไปแขนค่ะเด็กๆเด็กๆดูแขนนะคะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะว่าแต่รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ยเราจะใช้ขนาด1หรือ2หรือ3ดีคะ ค่ะเด็กๆสามารถเลือกใช้ตามขนาดที่เด็กๆชอบเลยค่ะส่วนแขนนะคะเราก็ใช้เป็นรูปวงกลมซึ่งมีทั้งหมด4ขนาดเด็กๆเลือกได้เลย ลำตัวค่ะเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสค่ะเด็กๆเห็นไหมคะค่ะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสจุดจัตุรัสรูปแรกเลยค่ะ ส่วนตัวห้าเหลี่ยม นะคะเขานำมาทำเป็น ลายของเสื้อของหุ่นยนต์เด็กๆสามารถนำสี่เหลี่ยมจัตุรัสวงกลมสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมผืนผ้าและห้ารูปห้าเหลี่ยมมาทำเป็นออกแบบเป็นลายของเสื้อหุ่นยนต์ได้นะคะวงกลมค่ะวงกลมที่เป็นเท้านี้เด็กๆก็สามารถเลือกวงกลมใดวงกลมหนึ่งนะคะมาเป็นเท้าของหุ่นยนต์ของเราได้ด้วย เสร็จแล้วอย่าลืมระบายสีนะคะเด็กๆระบายสีให้สวยงามจากนั้นนะคะ ให้เด็กๆตั้งชื่อหุ่นยนต์ของเด็กๆตามชอบใจเลยค่ะหุ่นยนต์เด็กๆน่ารักขนาดไหนเด็กๆก็ตั้งชื่อได้ตามที่เด็กๆต้องการเลยค่ะ ค่ะคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะคลิปหน้าเราจะมาเรียนกันเรื่องกิจกรรมที่ 9.2 เจอกันในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะเด็กๆ